สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีก้า เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDate อัปเดตเรื่องราวกับกลางความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้พูดคุยกันหลังเกมบาร์เซโลนาบุกถล่มโซเวนาสเวดาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนะครับ5-2 นะครับ เกมนี้ฮันซี่ฟลิกเปลี่ยนผู้เล่น 2 คนถ้านับจากเกมเดบี้บาร์เซโลนีนะครับให้ฟรังกี้เดยองลงมาเล่นเป็นตัวจริงในแดนกลาง แล้วก็ตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นเคราร์ดมาตินนะครับพักอเลคันโดบาลเด้แต่ส่วนแกนหลักที่เหลือยังลงสนามอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ เปิดเกมมาเนี่ยทางด้านบาร์เซโลนาออกสตาร์ทได้ดี คุมเกมได้ แล้วก็ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะครับจากลูกฟรีคิกเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นทางอินิโกมาติเนสโขกเข้าไปครับ ส่วนที่เหลือนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบาร์เซโลนาก็มีจังหวะพลาด แล้วก็ทำให้ซูเวนาสเวด้าตีเสมอได้ แต่ทีมยังคงเล่นใน dynamic ที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เรื่องของการ เล่นเกมรุกเนี่ยเป็นจุดที่ต้องบอกว่าโดดเด่นที่สุดในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ มีการ overload ผู้เล่นนะครับเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของซูเวนาสเวด้าเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือนักเตะทุกคนที่ overload ขึ้นไปเนี่ยไม่มีใครขี้เกียจเลยครับ ขยันพุ่งหาพื้นที่ว่างอยู่ตลอดเวลาทำให้เมื่อรับส่งบอลแล้วเนี่ยนะครับบอลไม่ตายสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้เรื่อยๆ เป็นปัญหาสำหรับทางด้านซูเวนาสเวด้าในการจัดการกับเกมรุกของบาร์เซโลนาโดยเฉพาะการขึ้นเกมทางฝั่งขวาเมื่อคืนต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับ การเปิดบอลของชูสกุงเด้เป็น แบ็คขวาในเวลานี้ที่ต้องบอกว่าขยับขึ้นมาเติมแล้วก็หาพื้นที่ได้ดี จังหวะที่เปิดบอลต้องยอมรับเลยครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาแม่นมากจริงๆครับทำไป3 แอสซิสต์ด้วยกัน ขณะที่ราฟินญา1ประตู2แอสซิสต์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขายังคงทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เช่นเดียวกับโรเบิร์ต lewandowski อาจจะมีจังหวะพลาดบ้าง แต่2ประตูที่ทำได้ก็ถือว่า เป็นไปตามมาตรฐานและผลงานก็ถือว่าน่าพึงพอใจ ในเกมนี้ถึงแม้ว่าลามินยามาลจะยิงประตูไม่ได้ แต่ว่าการพาสบอลนะครับการสร้างเกมรุก ต้องบอกว่าทำให้เกมทางด้านกราบของบาร์เซโลนามีมิติอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ โดยภาพรวมถือว่าเป็นเกมที่น่าพึงพอใจครับ เกมรับอาจจะมีจังหวะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง แต่เป็นเรื่องปกติครับ เมื่อ overload ผู้เล่นขึ้นไป แล้วบาร์ซ่า handle ได้ขนาดนี้ยิงได้ถึง 5 ประตู เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องตำหนิมากมายนะครับฟลิกทำให้บาร์เซโลนายังคงเป็นทีมที่มีเกมรุกที่น่ากลัวและถึงตรงนี้นะครับ บาร์เซโลนาสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดนะครับ ในประวัติศาสตร์แล้วของสโมสรครับ 16 นัดแรกยิงได้ถึง 56 ประตูนะครับ แล้วก็มีถึง 7 เกมที่ยิงได้ 3 ประตูหรือมากกว่าด้วยนะครับ ฤดูกาลที่เคยทำเอาไว้สูงสุดนะครับ คือฤดูกาล 1950-51 16 นัดแรกตอนนั้นยิงไป 55 ประตู แต่มาชุดนี้ของฮันซี่ฟลิกครับยิงไป 56 ประตู ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบาร์เซโลน่าจะเดินไปถึงจุดไหน แต่ณเวลานี้ต้องบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่น่ากลัว แล้วก็มีลุ้นในทุกๆรายการจริงๆนะครับ เวลานี้นะครับกับแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสบาร์เซโลน่าอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง 4 นัดมี 9 คะแนน มีโอกาสมีแนวโน้มสูงมากนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยที่ไม่ต้องไปเล่นในการเล่นรอบเพลย์ออฟเหย้าเยือนนะครับ
Ayuda, Jordi Alba, punto de penalti.